มาดูกันที่ประเด็นแรกคุณผู้ชมที่ก้อยจะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ปัตตานี มีคนร้ายไม่ทราบกลุ่มค่ะ ได้ไปลอบขว้างระเบิดนะคะ เข้าไปในฐานชุดคุ้มครองตำบลน้ำบ่อ จังหวัดปัตตานี เป็นเหตุให้ค่ะ มีอาสาสมัครทหารพรานเสียชีวิตและบาดเจ็บนะคะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนร้ายเนี่ยโจมตีฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลน้ำบ่อที่ตั้งอยู่ริมถนนสายปนาเละนะคะที่สายบุรีหมู่ 2 ตำบลบ้านน้ำบ่อค่ะที่ปัตตานีพอเจ้าหน้าที่เขาไปถึงก็ได้ทำการปิดกั้นพื้นที่โดยรอบของฐานเพื่อความปลอดภัยนะคะจากการไปตรวจสอบพบร่องรอยความเสียหายจากสะเก็ดระเบิดนะคะจำนวน 2 จุดโดยจุดแรกค่ะพบหลุมระเบิดบริเวณริมกำแพงนอกฐาน แล้วก็ทำให้สะเก็ดระเบิดกระจายไปถูกที่พักของเจ้าหน้าที่นะคะส่วนจุดที่2คุณผู้ชมตกลงไปที่นะคะที่พักของเจ้าหน้าที่แรงระเบิดก็ทำให้หลังคาแล้วก็ข้าวของเนี่ยเสียหายส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ2นายนายแรกเนี่ยก็คือเป็นอาสาสมัครทหารพรานนะคะชนะชัยยอดทองถูกสะเก็ดระเบิดเข้าลำตัวหลายแห่งอาการสาหัสเลยล่ะค่ะแต่เนื่องจากว่ามีบาดแผลฉกรรจ์นะคะแล้วก็เสียเลือดจำนวนมากทำให้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนสิบเอกวิสิตศักดิ์เทียนแก้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่ภายในฐานปรากฏว่าได้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะคะใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะขับมาตามเส้นทางหน้าฐานก่อนจะมีการขว้างระเบิดใส่ภายในฐานจำนวน3ลูกโดยลูกแรกคุณผู้ชมตกใส่ที่พักของเจ้าหน้าที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะส่วนลูกที่2เนี่ยตกนอกฐานลูกที่3เนี่ยตกอยู่ข้างในที่พักแต่ว่าไม่ระเบิดนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นะคะยังพบว่าคนร้ายเนี่ยได้มีการลอบนำระเบิดแสวงเครื่องวางไว้ที่บริเวณหัวสะพานนะคะซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุจุดตรงนี้เนี่ยประมาณ1กิโลเมตรเพื่อหวังทำร้ายเจ้าหน้าที่ในขณะเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วยแต่ว่าระเบิดชุดนี้ค่ะทำงานเสียก่อนเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหลักฐานก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะอย่างไรก็ตามหลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่มีการประสานหน่วยงานข้างเคียงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าไปตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยในพื้นที่แล้วก็มีความเชื่อค่ะเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ที่พยายามสร้างสถานการณ์ความไม่สงบเพราะว่า ที่สังเกตได้คือชำนาญเส้นทางในการหลบหนีแบบไร้ร่องรอยเลยล่ะค่ะภายหลังจากเกิดเหตุนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการสั่งกำชับให้ทุกหน่วยเนี่ยในพื้นที่แล้วก็หน่วยต่างๆที่ประจำฐานต่างๆให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเนื่องจากว่าทางการข่าวยังรายงานบอกว่ากลุ่มก่อความไม่สงบเนี่ยมีความพยายามที่จะก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่โดยพุ่งเป้าค่ะไปยังเป้าหมายอ่อนแอแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยสำหรับการก่อเหตุครั้งนี้เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคนร้ายนะคะในพื้นที่ อำเภอปะนาเละแล้วก็อำเภอสายบุรีที่พยายามตอบโต้หลังจากมีการปิดล้อมตรวจค้นเพื่อกดดันคนร้ายจนนำไปสู่การวิสามัญคนร้ายเสียชีวิตหลายรายในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่เองค่ะขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวของผู้สูญเสียแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะคะที่ได้รับบาดเจ็บให้หายดีโดยเร็ววันนะคะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่พื้นที่ปัตตานีที่นำมาฝากนำมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ